โอเค
วัฒนธรรม
ไลฟ์แล้ว
ท่านสามารถรับชม
เดี๋ยวพี่ไปลองฟังตรง
สวัสดีค่ะ
รอบบริเวณถนนคนเดิน
พี่ดาวไม่ต้องไปไกลมากนะคะ เดี๋ยวเราจะดูเพี้ยน
ถนนคนเดินเรามีระเบียบข้อปฏิบัติร่วมกัน
พี่ไปฟังเสียงเฉย
โอเค
นะครับพร้อมข้อมูลเพื่อประโยชน์กับนักท่องเที่ยวทุกท่านได้ทราบมีดังต่อไปนี้นะครับ
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ
ข้อที่ 1ห้ามขับเคลื่อนรถยนต์รถจักรยานยนต์และจักรยาน
ใครเข้ามาแล้วบ้าง
เข้ามาร่วมการจัดกิจกรรมตั้งแต่เวลา
คุณอัจฉริยา ได้ยินเสียง Kruเงาะไหมใครเข้ามาแล้วช่วยบอกทีขอเช็คเสียงหน่อยว่า
16 นาฬิกาถึงเวลา 23 นาฬิกา
เสียงชัดเจนไหม
ข้อที่
นี่ครูอยู่ถนนคนเดินเชียงใหม่นะ
2 ห้ามนำสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับเข้ามาในบริเวณถนนคนเดิน
มาแอบมันมีซอกให้ไลฟ์ก็เลยแวะมาไลฟ์ เวลาเหลือเฟือมากวันนี้ก่อนกลับ
ข้อที่ 3ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดและห้ามสูบบุหรี่
เที่ยวบินกลับนี่ 20:45 ก็เลยแวะมาถนนคนเดินให้ดูบรรยากาศ
ในบริเวณถนนคนเดิน
เสียงชัดไหมขอเช็คเสียงก่อน
ในช่วงที่มีการจัดกิจกรรม
เพราะว่า ยุงตัวเบ้ง
ข้อที่ 4 โปรดระวังทรัพย์สิน
เสียงชัดไหมจ๊ะเสียงชัดไหมจ๊ะ ใครชัดฝากบอกครูทีเด้อ
กระเป๋าสตางค์ เป้สะพายโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูป
เสียงชัดไหมพี่ดาว
เพื่อความปลอดภัยและป้องกันความเสียหายกับตัวของท่านเอง
ชัดนะโอเค เอาล่ะ เดี๋ยว ชัดนะขอบคุณคุณวันวิสานะคะ
ข้อที่ 5 ถ้าท่านได้รับอุบัติเหตุ
คุณอัชราบอกมาแล้วว่าเสียงชัดนะขอบคุณมาก นี่อยู่ถนนคนเดินแอบให้ดูแว็บนึง
เจ็บป่วย
ให้ดูแว็บนึงเห็นไหม
เรามีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แว บ
และพร้อมประสานกับรถฉุกเฉิน
เห็นบอกไม่รู้นะ
เพื่อนำส่งโรงพยาบาลต่อไป
คือใช้กล้องหน้าอยู่ โอเค ได้ยินเสียงชัดนะ
ข้อที่
โอเค
6 หากท่านพบเห็น
วันนี้ครูจะมาแชร์เรื่องคนคิดมากไหนใครเป็นมั่ง
ท่าน สามารถสอบถาม
ใครมีปัญหา
แจ้งเจ้าหน้าที่ประสาน
คิดมากคิดเยอะมั่ง ต้องรู้ก่อนนะ คือคนเราเนี่ยจริตของเราแต่ละคนเกิดมามันไม่เหมือนกัน
ที่อยู่ใกล้เคียง เพื่อทำการช่วยเหลือหรือสอบถามพ่อค้าแม่ค้า
คนบางคนเขาไม่ได้เกิดมาเป็นคนคิดมาก นะคะ คนบางคนเกิดมาเป็นคนขี้โมโหแทน
และคณะกรรมการถนนคนเดิน
คนบางคนเกิดมาเป็นคนขี้สงสัยแทน
ว่าศูนย์อำนวยการข้อมูล
คนบางคนเกิดมาคือมนุษย์เรามันมีจริตพระพุทธเจ้าบอกว่ามนุษย์เรามีจริตถึง6 จริตเลยนะ6 จริต
ประชาสัมพันธ์ สี่แยกการเรียนอยู่ตรงไหนนะครับ จุดสังเกตง่ายๆนะครับเราจะแบ่ง
จริตที่ 1คือจริตอะไร จริตที่1ก็คือ
ทั้งหมดเป็น6โซนนะครับ
เป็นโทสะจริต
โซนที่ 1 พ่อค้าแม่ค้าจะสวมเสื้อสีขาว
โทสะจริตเนี่ยสังเกตได้จากคนแบบไหนรู้ไหม พูดเสียงดังๆผงผงผางผาง
โซนที่ 2 พ่อค้าแม่ค้าจะสวมเสื้อสีน้ำตาล
ทำอะไรก็พูดพลาดพูดพลาดพวกนี้ ขี้โมโหอ่ะ ขี้หงุดหงิดเสียงดัง
โซนที่
นะพวกนี้คือ
3พ่อค้าแม่ค้าจะสวมเสื้อสีครีม
โทสะจริตคือเกิดมาพร้อมกับสิ่งนี้ที่ติดมา
โซนที่4 พ่อค้าแม่ค้าจะสวมเสื้อสีฟ้า
เหมือนกับ ที่ถ้าใครเคยไปดูทอล์กโชว์ครูรอบล่าสุดที่ครูทำไปเมื่อตอนเดือนกุมภาตอนที่โควิดเพิ่งมาใหม่ๆโชคดีมากเลยตอนนั้นน่ะ
โซนที่ 5พ่อค้าแม่ค้าสวมเสื้อสีแดง
ทำก่อนแล้วก็ เสร็จปุ๊บครูก็เอาเรื่องนี้มาแชร์เรื่องของแฝดอินจันน่ะ
และโซนสุดท้ายคือโซนที่6
แฝดอินจันเนี่ยนะแต่นิสัยไม่เหมือนกัน
ข้อที่ 7 ถนนคนเดินของเรามีจุดแลกเปลี่ยนอัตรา
ถ้าใครจะบอกว่านิสัยของคนเราเนี่ยมันเป็นเรื่องพี่ดาวขาฝากโทรหาโจอี้ทีเมื่อกี้โจอี้โทรมา
และตู้กดเงินนะครับ
คือ แฝดอินจันเนี่ยเป็นตัวแทนของการยืนยันเลยว่า
ท่านสามารถใช้ บริการได้รอบบริเวณ
มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้มีนิสัยที่มาจากการเลี้ยงดูเท่านั้น
ข้อที่ 8 เรามีศูนย์อาหาร
การเลี้ยงดูมีส่วนใช่ครูบอกเลยมีส่วนมากๆเลย
ซึ่งอยู่ในวัด ท่านสามารถ
นะคะใครอยากรู้
ใช้บริการได้ในวัดต่างๆเช่น
ว่าการเลี้ยงดูมี ผลยังไงนะ
วัดสวนล้าน
มาเจอกันวันที่ 19 เลย
วัดสำเภา
19 ธันวาที่ครูทำ
วัดบรรพต
สอนเกี่ยวกับเรื่องของ soft skill สอนเกี่ยวให้เรารู้จักตัวเองว่ากว่าเราจะมาเป็นแบบนี้
วัด ฉะเทรา วัดไทย วัดศรีเส
เรามีนิสัยแบบนี้ได้มาจากความกลัวอะไร
พร้อมร้านอาหารสองข้างทาง
อ่ะ
และจุดแยกต่างๆใน
ซึ่ง มันไม่ใช่มีแค่ไอตัวการเลี้ยงดูอย่างเดียวการเลี้ยงดูเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญแต่อีกอันนึงที่สำคัญมากเลยคือตัวติดไอสิ่งที่มันติดมากับเรา
บริการ ส่วนห้องน้ำก็อยู่ตรงว่างต่างๆแยกทางของหน้านี้
มนุษย์เราเนี่ยมี 6 จริตที่มันติดมาพร้อมกับเราลองถามตัวเองดูว่าคุณมีจริตไหนใน6จริตนี้บางคนผสมจริตนะ
ท่านสามารถใช้บริการได้ นะครับ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด
ไม่ได้มีจริตใดจริตหนึ่งนะ ผสมหลายจริต
ท่านสามารถตักทิ้งขยะได้
จริตที่หนึ่งเมื่อกี้ที่ครูบอกไปแล้วคือโทสะจริตคือขี้โมโหนะคะหงุดหงิดง่ายหรือว่าใครทำอะไรไม่ชอบใจก็จะเหวี่ยงโพ่ง
โดยเฉพาะร้านค้า จึงขอความร่วมมือจากผู้ค้า เสนอ
พวกนี้จะเป็นคนพูดเสียงดัง
ช่วยรับขยะจากนักท่องเที่ยวด้วย
นะนี่คือเรียกโทสะจริต จริตที่สอง
เพื่อความสะอาด
ก็คือราคะจริต
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ
ราคะนี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวนะ
และเป็นเสน่ห์ของจังหวัด
ราคะในที่นี้คือเป็นพวกติ
ไทยของเรา ให้ยั่งยืนตลอดไป
ด ความสุขอะติดสุขเป็นพวกตาหูจมูกลิ้นกายฉันจะต้องถูกปรนเปรอชอบติดสวยติดงามกินของก็ชอบของที่แบบ
ต่อไป จะเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้ทราบระเบียบและข้อปฏิบัติร่วมกัน
แต่งของสวยๆอาหาร สวยๆชอบแต่งตัวก็จะออกจากบ้านได้พีรีพีไรชอบของหอม อะไรเงี้ยเป็นคนพูดเนิบพูดหวานๆพูดติดตลก
พร้อมข้อ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ
เจ้าชู้ ขี้ flirt นะคะ พวกนี้คือมากับตัวเองเลย จริตที่3ไหนเดี๋ยวฟังแล้วบอกครูนะว่าของคุณเป็นจริตไหนนะ จริตที่3นะคะคือโหอันนี้จริตนี้น่ากลัวมากโมหะจริต โมหะจริตเป็นจริตที่แก้ยากที่สุดนะคะอย่างคนเป็นโทสะจริตเนี่ยยังพอแก้ได้เพราะว่าเขาจะเห็นความโกรธเนี่ยมันเป็นก้อนที่แบบแก้ง่ายเพราะมันเห็นชัดว่าเอ้ยนี่โกรธละ แต่โมหะเนี่ยมันจะเป็นแบบหลงหลงอ่ะมันจะเบลอเบลอมันจะเป็นแบบ เป็นคนพูดช้าช้ายานคางเป็นคนที่เรียนรู้อะไรบางอย่างช้าแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองช้าด้วยเพราะ ที่บอกว่าแก้ยากที่สุดเพราะว่าไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นนึกออกไหมคืออย่างคนบางคนเนี่ยเขารู้ว่าเขาโกรธเนี่ยเขาก็จะแบบฉันเป็นคนนิสัยไม่ดีว่าฉันขี้โกรธแต่คนหลงเนี่ยโมหะเนี่ยมันจะไปครูเคยเจอคนบางคนนะเป็นแบบโอ้โหช้ากว่าจะสอนเรื่องนึงเนี่ยโอ้โหกว่าจะเข้าใจช้ามากแต่พอให้เขาวิเคราะห์ตัวเองว่าคุณเป็นโทเขาเรียกอะไรนะเป็นจริตไหนคำตอบเขาคืออะไรมะหนูว่าหนูไม่น่าจะใช่โมหะนะคะหนูเรียนรู้เร็ว <laughs> คือเราแบบคุณพระ ลูกหนูเนี่ยโมหะกว่าใครนึกออกไหมคะเนี่ยคือเขาไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวจะแก้ไม่ได้จะแบบ ชอบอยู่กับคนชอบสุงสิงกับคนชอบแบบอยู่กับหมู่คณะโมหะจะหลงหลงไหลๆไปเลยขี้เกียจ กินเก่งโมหะเนี่ยจะเป็นแบบนี้ผิดแล้วไม่ค่อยยอมรับผิดคนโมหะจริตเนี่ยผิดแล้วไม่ค่อยยอมรับผิด อีกจริตหนึ่ง กี่จริตแล้วเนี่ย3ใช่ไหมจริตต่อมาคือจริตที่4คือ เป็น วิตกจริตนี่จริตคนคิดมากเลยใครที่ขี้คิดมากกังวลกลัวนั่นกลัวนี่ไอ้นั่นจะเป็นอย่างนี้ไอ้นี่จะเป็นอย่างนั้นเรื่องยังไม่เคยเกิดขึ้นก็ไปปั่นในหัวเรื่องเกิดขึ้นแล้วก็เอามาปั่นซ้ำได้นะคนนั้นจะคิดยังไงกับเรา จะมีความคล้ายกับโมหะจริตนิดหนึ่งก็คือชอบอยู่กับผู้คนจะมีความแบบ คิดวนอยู่ในหัวนะคะจริตที่5คือศรัทธาจริตพวกนี้จะเป็น หลงง่ายแบบอินง่ายเป็นขี้อินขี้ชอบฟังอะไรก็จะแบบอินเพราะดีชอบซึ่งอินดีก็ดีไปแต่ถ้าไปอินเรื่องไม่ดีก็จะกลายเป็นพวกงมงายนะคะและตัวสุดท้ายก็คือพุทธิจริต พุทธจริตเนี่ยจะเป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะมีหลักมีการนะคะคือทุกจริตเนี่ยอย่างพุทธิจริตเนี่ยถ้ามีมากไปเนี่ยบางครั้งบางทีมันต้อง balance ด้วยความศรัทธาเพราะบางทีจะกลายเป็นคนสงสัยเยอะอันนั้นใช่เหรอจะเป็นเหตุเป็นผลจัด นึกออกไหมคะ ฉะนั้นทุกจริตเนี่ยทวนนะมีจริตอะไรบ้างใครจำได้ใครจำได้เขียนมา1อะไรคะโทสะจริตนะ2จำได้ไหมราคะจริต3โมหะ4วิตก5ศรัทธา6พุทธิจริตโอเคบางคนมีมากกว่า1นะคะบางคนมีมากกว่า1อาจจะผสมพระพุทธเจ้าท่านทำไทป์คนเนี่ยในทุกวันนี้ยังไม่มีใครทำไทป์ละเอียดเท่าที่พระพุทธเจ้าทำเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่า ทุกวันนี้ที่เวลาครูเรียนเกี่ยวกับเรื่องไทป์มนุษย์นะว่ามนุษย์คนมีแบบไหนอ่ะอย่างนพลักษ์เนี่ยก็คือเป็น type 9 type แต่เขาก็จะมี mix ใช่ไหมว่าผสมอันนี้เป็นอันนั้นผสมอันนี้เป็นอันนั้น mix เยอะที่สุดก็ยังมีระดับ10กว่าที่ครูเรียนมานะ แต่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านบอกว่าของ จริตเนี่ยผสมโอ้ครูจำตัวเลขไม่ได้หลายสิบเกินไม่ใช่หลัก10อ่ะครูจำไม่ได้ว่าหลัก30หรือหลัก60ของ type มนุษย์เลย ผสมละเอียดอย่างนั้นเลยนะคนบางคนมีจริตเดียวโดดๆก็มีบางคนแบบอย่างครูเนี่ยครูมีโทสะมีศรัทธามีพุทธิจริตอยู่ในตัวเองอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบบางทีก็อินง่ายบางทีก็มีลังเลแต่บางทีก็พูดปาดเป็นเสียงดังอย่างเงี้ยค่ะ ลักษณะของจริตที่มันติดมาทีเนี้ย พอเรารู้แล้วว่าเรามีจริตอะไรเนี่ยเราไม่ได้จำยอมนะ เราไม่ใช่จำยอมโอ้นี่คุณบอกว่าอยากบอกว่าเข้าใจคุณนะบอกว่ามีโมหะกับคิดมากก็คือวิตกใช่ไหมดีดีครูยินดีด้วยเลยเพราะการที่คุณรู้ว่าคุณเป็นประเภทไหนมันจะเป็นหนทางของการแก้ได้การรู้ว่าตัวเองเป็นประเภทไหนจะเป็นหนทางการแก้ได้เพราะเราไม่รู้โดยเฉพาะวิตกจริตกับโมหะจริตเนี่ยถ้าเราไม่รู้ว่าเราเป็นประเภทไหนเนี่ยเราแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ทีนี้หลงยาวแล้วเราจะไม่เห็น pattern ของชีวิตตัวเองเลยซึ่งเวลาครูสอนอย่างสมมุติในคลาส Inner Makeover เนี่ยครูจะเอาจริตเหล่านี้แล้วให้พวกเราทุกคนเนี่ย กางออกมาเลยว่ากว่าเราจะมาเป็นเราในวันนี้ไม่ใช่แค่จริตอย่างเดียวนะการเลี้ยงดูเรามี need เรามีความต้องการกับ fear หรือความกลัวในวัยเด็กที่สร้าง character ของเรามาเป็นแบบนี้แล้วมันก็สร้าง pattern ในการสื่อสารเราด้วยนะ ว่าคนบางคนเนี่ย คนบางคนจะโกรธตอนไหนสมมุติพูดแล้วไม่พูดด้วยโกรธ ฉันพูดแล้วไม่พูดด้วยโกรธแต่คนบางคนบอกว่าพูดไม่พูดด้วยหนูไม่โกรธค่ะหนูโกรธหนูจะกลัวเวลาที่เขาแบบเสียงดังใส่หนู เห็นไหมว่ามนุษย์เราแต่ละคนน่ะจะมีลักษณะของความโกรธหรือกลัวไม่เหมือนกัน นึกออกไหมคะคนบางคนกลัวไม่เป็นที่รักคนบางคนกลัวไม่ได้รับการยอมรับแล้วคุณรู้ไหมว่าทั้งหมดเนี้ย มันมี pattern ที่เราสามารถกางมันออกได้อย่างครูเนี่ยครูมี pattern ของการกลัวตอนเด็กๆนะกลัวดีไม่พอกลัวดูโง่ตอนเด็กๆครูกลัวมากกลัวเป็นคนแบบดูโง่มากๆอะไรเงี้ยฉะนั้นพอเรากลัวแบบนี้ปุ๊บเราก็จะแสดงทีท่าที่มันแบบเกินเรื่องเกินเบอร์ต้องพยายามดูฉลาดเสียหน้าก็ไม่ได้เสียใจอาจจะยอมเสียฟอร์มกูตายได้เลยอะไรเงี้ยตอนเด็กๆนะไม่ยอมเสียฟอร์มโกหกก็โกหกนะเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เสียหน้าอะไรแบบนั้นน่ะ จนครูมา ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็ดูเรื่องของ pattern
ขอ
acting กับจิตวิทยาเนี่ยเหมือนกันเลยอะเรื่องเดียวกันเลยอะ
อนุญาตประชาสัมพันธ์ นักท่องเที่ยว ที่มาเที่ยวถนนคนเดินของเรานะครับ
มันคือการเอามาคือ acting เนี่ยมันการรู้จักตัวเองใช่ไหมแต่จิตวิทยาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรารู้จักตัวเองแบบลึกซึ้ง
เนื่องจาก สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ การเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็มีความรุนแรงอยู่นะครับ
ฉะนั้นอะ พอค รูอะเอามาดูกลางในตัวเองแล้วครูเห็นเลยว่า
โดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านเรา
เฮ้ยไอ้ pattern ของครูอันเนี้ยมันมาจาก fear
และ มีความรุนแรงในต่างประเทศนะครับ
ในวัยเด็กผสมกับจริตที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
ทำให้
แล้วพอเราเห็นน่ะ
พบผู้ติดเชื้อเป็นจำนวนมาก
เราเห็นในตัวเราว่าอ๋อมันเกิดจากความกลัวตอนเด็กๆบางเรื่องที่ครูมีกับคุณพ่อ
ทางเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับมีข้อห่วงใย
ว่ากลัว
และ
ดีไม่พออะไรเงี้ย
เจ้าหน้าที่มีความ
มันเลยทำให้ครูสร้าง character ออกมากลายเป็นคนที่พยายามที่จะเป็นคนที่แบบ
แจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวถนนคนเดิน
ได้รับการยอมรับจนเกินเบอร์
ของเราอย่าได้ประมาทนะครับ
จนลืมเนื้อแท้ของเราที่เรามีความอ่อนโยนในตัวเอง
ควรระมัดระวังและดูแลตัวเองให้ดี
นึกออกป่ะ แล้วพอเราได้มารู้จักตัวเองจริงเรารู้สึกว่า
เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดคือ
เฮ้ยมันง่ายชีวิตมันง่ายมาก
ท่านจะต้องสวม หน้ากากทุกครั้งนะครับ
เคยได้ยินคำนี้ไหมเขาบอกว่าถ้าเราสื่อสารด้วยหัวใจ
รวมทั้ง ผู้ค้าของเราด้วยนะครับ
คนถึงจะได้ยินเราในอดีตเราไม่เคยสื่อสารด้วยหัวใจเราจะใช้หน้ากากมา
ผู้ค้าของเราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับท่านจะต้องสวมหน้ากากนะครับ
หน้ากากโกรธหน้ากากกลัวหน้ากากเงียบเวลาคุณเจอปัญหาคุณตอบครูซิ
เวลาท่านอยู่ในถนนคนเดิน
ว่า คุณใช้หน้ากากอะไรเผชิญกับปัญหา
ที่มีจำนวนคนมากๆนะครับ
มีหน้ากากกลัว
เพราะโรคนี้ยังคงเป็นโรคที่อันตราย
นะหน้ากากหนี หน้ากากตีนิ่ง นะหน้ากากปะทะ
ตราบใดที่ยังไม่มีวัคซีนป้องกันนะครับ
คุณใช้หน้ากากไหนบ่อยที่สุด
จึงเรียนมาให้นักท่องเที่ยว
ครูเงาะเนี่ยใช้หน้ากากปะทะถ้าเมื่อไหร่มีเรื่องอะไรต่างๆนานาจะไม่หนีจะปะทะ
และผู้ค้าถนนคนเดินทุกท่านได้ทราบ YouTube ร่วมกันนะครับ
ซึ่งทั้งหมดมันยังไม่ใช่ตัวเรา แล้วพอวันที่ครูเงาะเห็นตัวเองแล้วครูเงาะถอดหน้ากากไอ้ตรงนี้ออกไปได้อะโอ้โหมันง่ายมากเวลาคุยกับแฟนก็จะคุยกันแบบ
ไปดำเนินมาตรการ
คุยกันจริงๆอะแล้วเขาจะได้ยินเราเคยได้ยินคำนี้ไหม พูดแล้วทำไมเขาเหมือนไม่ฟังหนู เคยไหมเคยทะเลาะกับแฟนแล้วบอกเธอไม่ฟังฉันแล้วผู้ชายก็บอกฉันฟังอยู่แล้วเราก็จะหันแบบเมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไร แล้วเขาก็จะทวนเรื่องได้จนเรางงว่าทำไมมันทวนเรื่องได้ละเอียดแต่ทำไมเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ฟังเราวะถูกไหมคะเพราะเขาอะ ไม่ได้พูดสิ่งที่เราอยากได้ยินคืออารมณ์ แล้วเราก็ไม่ได้พูดสิ่งที่เรารู้สึกจริงๆคืออารมณ์ของเราพอเราไม่เห็นอารมณ์ของเราอะเราไม่สามารถสื่อสารความจริงออกไปได้คราวนี้เราก็จะเอาหน้ากากมาใส่ยับเลยการสื่อสารเราก็จะพัง นึกออกปะคะพอครูรู้เคล็ดลับอันนี้ปุ๊บโหชีวิตมันแบบง่ายมากเลยในวันที่เรารู้ว่าเราเป็นใครทีนี้วันนี้สิ่งที่อยากจะแชร์ ไม่ได้มาถอด pattern ในรายละเอียด pattern มันใช้เวลาแล้วมีมันต้องขึ้นสไลด์ขึ้นอะไรครูอยากแชร์ในเรื่องของคนที่ตกไทยคิดมาก ใครที่เป็นไทยตกจริตนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะคนที่เป็นวิตกเนี่ยเป็นพวกกลัว มีความกลัวในจิตเยอะกลัวผิด กลัวเสียหายกลัวเจ็บปวดกลัวโดนด่านะคะทีนี้คนที่เป็นวิตกจริตเนี่ยจึงวน กับสองสิ่งคือเรื่องอดีตไม่น่าทำพูดอย่างนั้นโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับอันที่สองคือแล้วถ้าเกิดทำอย่างนี้ในอนาคตไหน วนสองอันนี้แบบต่อเนื่องไหมคะคนโกรธเนี่ยคนอย่างโทสะจริตเนี่ยเต็มที่นะสมมติว่าเขาวนนะเขาก็จะด่าโป้งออกมาเลย เนี่ยมันเอาวนคิดในหัวแล้วเวลาที่คุณเอาในหัวแล้วสื่อสารออกไปไม่ได้ น่ากลัวคือมันจะเปลี่ยนพลังงานนะพลังงานทั้งหลายภาษาทั้งหลายอ่ะมันเปลี่ยนถ่ายรูปถูกไหมมีการเปลี่ยนถ่ายถูกป่ะแต่คุณไม่สามารถถ่ายความตรงคุณได้คุณเอามาปักในหัวแล้วมันจะทำให้เป็นโรคได้ เข้าใจป่ะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือ อันดับหนึ่งเลยนะ เขียน ทุกอย่างที่คุณ อยากให้พวกใครที่เป็นตกจริตถือกระดาษเล่มหนึ่งวัน วันนี้คิดอะไรในหัวเขียนออกมาให้หมด แล้วแยกออกมาว่าเป็นอดีตเป็นอนาคตเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือยังถ้าเป็นเกิดไปแล้วถ้าเกิดไปแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่เรากลัว เราทำไงให้หายได้บ้าง คนส่วนใหญ่ที่เป็นวิตกจริตจะไม่เป็นไทป์สื่อสารจะวนอยู่ในหัวแล้วไม่สื่อสาร กระตุกเยอะเหรอ โอ้กระตุกเยอะใช่ไหมคะทุกคนคะ เดี๋ยวคุณลองย้ายดูตรงนี้นะ โอเค ย้ายมาตรงนี้กระตุกป่ะใครก็ได้ช่วยบอกกูที โอ้กระตุก เยอะเลยอ่ะ ได้ปะ ตุกเรื่องเหรอ โอเค อ่ะได้ไหมคะมันยังกระตุกอยู่ไหมตอนนี้ที่เราของพี่กระตุกไหม กระตุกแล้วนะ กระตุกป่ะได้แล้วนะกระตุกเหรอ โอ้ยอดทนหน่อยอดทนรอหน่อยสงสัย ติดตรงนี้ทำงานมันกระตุกอะโจลี่ กระตุกมากเลย ไหนลองขอลอง เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่แล้วกันมันกระตุกอ่ะอยากไลฟ์อ่ะเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่เนาะเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากครูอยากอุ๊ยเริ่มดีขึ้นแล้วเหมือนดีขึ้น ใครที่ยังอดทนรออยู่ก่อนรออยู่ก่อน รออยู่ก่อน โอเค อดทนอีกนิดนึงโอ้มัน ขอ บินมีสัญญาณเดี๋ยวมาไลฟ์เรื่องนี้ใหม่นะ เอาเป็นว่าเบื้องต้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะ